ตัดยางคนเดียวแต่ตัด20 ไร่หรือ30 ไร่ พี่น้องจะเหนื่อยตาย
Ding ding ding.
Yeah!
น้องบ่าวนั้นหว่าเขาทำงานมาทั้งชีวิต เขายังเป็นหนี้เป็นสินทางเทวาตัดยางทุกวัน นี่แหละพี่น้อง นี่คือ เรื่องราวของทุกคนที่มีปัญหา ตัดยางทำงานหนักทุกวัน แต่อย่างไรยังเป็นหนี้เป็นสิน เพราะอะไรเพราะเราจ่ายเงินเกินตัว เราจ่ายเงินเกินตัวตรงไหนตั้งเทวาค่าน้ำค่าคุยค่ารถค่ากิน มันก็เป็นหนี้เป็นสินแล้ว นี่แหละพี่น้องก็เกินตัว เกินตัวตรงไหน เราลองทำห้านด้วยการเทวา ให้ได้เงินมากว่าที่เราใช้ใจหนึ่งเถาหรือสองเถา มันก็ไม่เป็นหนี้เป็นสิน เอา นี่แหละหลายๆคนว่าเรา แล้วมันทำหรือเหรอทักที่ว่าตัดยางอยู่10 ไร่20 ไร่ แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ก็เพราะว่าคุณตัดยางแล้วไปใจนี่ แต่คุณไม่ได้ตัดยาง แล้วสร้าง ให้มันเกิด พ้นขึ้นมาเปิดพ้น พลอยได้เกิดพ้น เทก็เรียกว่า เล่นกันง่ายๆอาชีพเสริม หาเงินเพื่อสร้างอาชีพอีกหนึ่งอาชีพก็คืออาชีพเสริมไอ้ไรก็แล้วแต่ กาเมื่อนั่นแหละง่ายๆเมื่อนมทองแดงก็คือคนตัดยางพอคนตัดยางเราก็รับมีดจ้างนั่นก็คืออาชีพเสริม รับมีดจ้างคืออาชีพเสริม หรือ ง่ายว่านั่นก็คือขายออนไลน์นะปัจจุบันเพราะเราอยู่ตรงไหนเราก็ขายได้ โดยเฉพาะเมื่อนมทองแดงก็คือขายพาราไว้ ขายพาราไว้เราอยู่ไหนก็ขายได้ เราลงบุกวายบุกวายบุกวายพอว่าตอนเย็นของอีกวันเราแพ็คใส่กล่องหัวเช้าให้คนส่งมารับ นั่นก็คือการขายของออนไลน์เห็นไหมพี่น้อง นี่แหละการตัดยางเราจะต้องมีอาชีพเสริมที่เกี่ยวกับการตัดยางของเรา มันจะเป็นเรื่องง่ายและพี่น้องจะไม่เป็นหนี้ ไม่ใช่หนังบนแต่ว่าตัดยาง10 ไร่20 ไร่ แล้วก็อยากจน นู่ทำถา กี่ไปห้ายางจางไม่อีกเพลงหนึ่งเหล่า มันไม่ใช่ทางออกพี่น้องเพราะถ้าพี่น้องตัดยางคนเดียว เมียทำงานอื่น ผัวตัดยางคนเดียวแต่ตัด20 ไร่หรือ30 ไร่ พี่น้องจะเหนื่อยตาย เพราะคนเราหนึ่งคนเหมาะสมก็คือ10 ไร่หรือ15 ไร่ ในการตัดยางนั่นก็คือเหมาะสมของแต่ละคืน แต่ละวัน นั่นก็คือเหมาะสมแล้วแต่ถ้าหนึ่งคนตัดยางถึง30 ไร่เทยังอยู่บนควน ยังอยู่ต้องขึ้นเข้าลงห้วย พี่น้องเหนื่อยตาย ตัดยางตัดพอประมาณของตัวเอง แล้วก็หาอาชีพเสริมรวมด้วยนั่นคือทางออกของพี่น้องครับผม Hnum thongdangแรงแร่เตือน